ทำให้ชุมชนเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เขามีอ่ะจริงๆแล้วมันมีค่ามาก ก็เลยคิดถึงว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะก็เยาวชนก็สำคัญมาก เยาวชนอ่ะสามารถรักษาความเป็นภูมิปัญญาเหล่านั้น เราอ่ะเหมือนเป็นตัวเชื่อมเนาะให้กับคนสองรุ่นที่เขาเห็นคุณค่ากันและกันมากกว่า มันเป็นเรื่องของการที่ส่งเรื่องราวด้วยในการที่เขาจะส่งต่อให้ลูกหลานตัวเองวันหนึ่งอยากกลับมาทำจริงๆ แต่เราไม่ได้แบบว่าเธอต้องมานะ การกลับมาของเยาวชนอ่ะเขาต้องมาด้วยหัวใจที่เขาอยากมาจริงๆ เราคิดว่าวันหนึ่งถ้าเขาเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ตัวเองทำ เขาจะสามารถค่อยๆอยู่ได้ เขาจะสามารถเพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวในชุมชนของตัวเอง สิ่งเหล่านี้มันก็ค่อยๆถ่ายทอดไปให้เขารักษาภูมิปัญญาพร้อมกับสื่อสารได้ด้วย สร้างคุณค่าในตัวเอง สร้างสิ่งที่เป็นส่วนรวมที่เป็นของทุกคน